สบายดีสบายดีเนาะสบายดีอีกเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะหลังจากที่เอาของกินมาส่งให้แล้วก็เห็นถ้วยเห็นบวงสกปรกคงหาหลายก็นางใหญ่กับน้องเดียวจัดการเลยมื้อนี้สบายดีน้องเดียว
สบายดี
สบายดียังอ้ายๆเลยพี่น้องเอ้ยอืม
การ
ให้สองเอ้ยน้องเพิ่นจัดการเลยพี่น้องเอ้ย
อืมอ้าวล้าง ล้างเลยเออล้าง
คือจังซี่แหละเนาะพี่น้องถ้าเฮามีสติสตังเนาะสติครบถ้วนสมบูรณ์คืออ่าอ่าคือคนทั่วไปว่าซั่นซะเนาะคือคนทั่วไปเขาเราก็สิบ่ปะให้ถ้วยบวงอย่างยายใช้ยากคือจังซี่เนาะกินแล้วเราก็สิสามารถล้างถ้วยล้างหยังแต่ว่ากินแล้วเราก็สิคือจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยก็น่าสงสารเนาะชีวิตของเราเนาะ
เอาล้าง
แต่ว่าน้องเดียวถ้ามีผู้สอนเนาะถ้ามีผู้สอนถ้ามีผู้บอกผู้หยังก็เราก็คือทรงได้เฮ็ดเป็นเนาะเพราะว่าน้องก็อายุก็แปดปีแล้วเนาะก็อยากส่ำกันกับอ่าน้องลุงแหละเนาะน้องลุงก็หกปีแล้วก็ยังสามารถล้างถ้วยล้างบวงได้เนาะเพราะว่ามีแม่มีหยังคอยสอนคอยแอบเนาะแต่ว่านี่เราแปดปีแล้วบ่มีไผบอกไผสอนน่ะก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะคือว่าแหละพี่น้องถ้าเฮาฮู้ก็คือว่าอ่ามีการบอกการสอนเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้มันก็คือกันกับเจียขาวเนาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยถ้าเฮาแต้มให้มันงามมันก็ก็งามถ้าเฮาแต้มขี้ร้ายมันก็ขี้ร้ายเด้อจ้า
ล้าง ก่อนยืมก่อนนิดนึง
อันนี้ลุยเลยสองไอ้น้องลุยเลย
อืม ยุดมันยังเปิ้ลพี่น้อง
<laughs> อันเอื้อนางใหญ่ว่าแนวใดเกาะล้างถ้วยแล้วเอื้อนางใหญ่สิพาไปไสเกาะลูกอันเอื้อนางใหญ่ว่าสิพาไปไสเกาะล้างถ้วยแล้วเนี่ย
กินแม่ง
เออกินเมี่ยงอ่ะหยิกคิวได้ดีใจเอื้อยมาหาพี่น้องเอ้ย
อ่าล้าง
หลายมื้อเพิ่นบ่ได้เห็นกันเนาะ
เอ้า
อืมไม่ได้พูดได้พูดได้ลูกพูด
ทอดสไลด์พี่น้อง
<laughs>
หลงลืมเลยพี่น้องเลย
น่าสังเวชสังเวชเนาะน่าสงสารพี่น้องเห็นใจเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่น
แถมสติบ่ดีอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยบางมื้อก็ลูกนี่ก็สิได้กินข้าวดิบข้าวบ่สุกกินข้าวบูดข้าวเน่าแต่ค่ะช่วงที่แม่นางใหญ่มาเฮ็ดคลิปในนี้แม่นางใหญ่ก็สิให้หลานของแม่นางใหญ่นึ่งข้าวเนาะช่วงที่แม่เราอ่ะ
จริง
บ่สามารถนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้ก็สิได้กินข้าวสุกแหน่มื้อเช้านี่ก็ไปกินข้าวเฮือนน่ะหลานสาวแม่นางใหญ่พุ่นเด้อน้องเดียวนี่
ก่อน
โอ้พวกลูกก็เฮ็ดแนวนี้ล่ะเอาใส่ในซ้ำหันแล้วก็ล้างมันจังสบายลูก ลุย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 สองไอ้น้องลุยลุย
อืม
ส่วนนั่นก็สิมีน้องลุงนะผ้ากับน้องหลาน้อยเนาะส่วนนี้สิมีน้องเดียวกับเอื้อยนางใหญ่ จน
แม่นจ้า
เขาขี้เมียงเขาอันนั้นเบิดเลยพี่น้อง สารจนจับ
การดีกัน
ถ้ามีผู้บอกผู้สอนก็คือสิเป็นเด้อพี่น้องน้องเดียวเธอหน้าแล้วลูกเฮ็ดคือไอ้นางใหญ่พาเฮ็ดนี่เด้อลุงเนาะ
โอ้ยแหละ
โดยลูกว่าเสียนล่ะ
โดยมีแม่นเอาเลย
<laughs>
นี่แม่ก็เว้าผู้เดียวได้พี่น้อง
แม่ก็หลายผู้เดียวอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดหั้นเดะ
เตียงกะห้างอีได้
เตียงก็หักแล้ว
จะกินเลยบานนี้
จักสิเฮ็ดจะเหลออีส่งเสื้อ คือแม่นางใหญ่เว้าแหล้วเนาะ คนเฮาทุกข์ มันก็มีหลายมีหลายแบบ บางคนทุกข์แต่ว่า มือตีนสติสตัง
ครบ
ครบถ้วนเนาะก็
อีกก่อนไปเปียก
ก็สิคล้ายๆแน่พี่น้อง อันนี้ทุกข์ สติผัดบ่คือบ้านคือเมืองหมู่เนาะ ปั๊มๆเป๋อๆเป็นบาดเป็นปวงถ้าปวงแห้งๆเขาเจ้าก็สิขังเราไว้เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่คล้ายๆแน่แหละเขาเจ้า บ่ได้ขังเนาะป้าไว้อยู่ทางลุ่มนี่แต่ว่าเราก็สิมีอาการคือคือเห็นนั่นเด้ เราสิเว้าผู้เดียวอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ นางเว้าแนวนี้เบิดมื้อเบิดเว้นอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าสิ่งที่น่าสงสารที่สุดคือเด็กน้อยผู้นี้พี่น้อง บ่มีการศึกษาเลย เพราะว่าโรงเรียนก็ยังบ่ได้เข้า ตัวกอตัวหนึ่งก็ยังบ่เป็น ครั้งแรกที่ได้เห็นเห็นหนังสือคืออ่าในคลิปก่อนๆที่นางใหญ่เพิ่นอัน
สอน
สอนนั่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าเปิดเทอมวัน วันที่หนึ่งเดือนเก้านี่ก็จักว่าเราสิได้เข้าจักบ่เนาะเพราะว่าสำมะโนโคตัวเลขเรายังบ่บ่มีเด้อเนาะเท่าเดียวนี่ยังบ่ทันได้เข้าสำมะโนครัวนำแม่เราเด้อจ้ะพี่น้อง ของแม่เราล่ะสิมีพี่น้องเราถือไว้เนาะแต่ว่าแม่นางใหญ่ก็ยังติดต่อหาพี่น้องเรายังบ่ยังบ่ได้เนาะ มีแต่ถ้า อ่าเว้าแล้วก็ ถ้ามี ผู้ใจบุญเนาะพี่น้องเนาะแม่นางใหญ่ก็ว่าอยากอ่าแล่นสำมะโนครัวให้แต่ว่าจักสิใช้เงินน้อยเงินหลายปานใดก็แม่นางใหญ่ก็ยังบ่รู้เทื่อเนาะ ยังบ่ได้ถามลุงวันว่า อันแล่นให้อันสาวอ้นกับน้องลุงแล้วก็สาวมนหั้นเพิ่นเสียหลายปานใด เราเว้าผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้องพัดดีๆนะไง สิไปตักน้ำนี่จ้ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาน้ำของเราตัวตักไว้หั่นล้างถ้วยไว้เลยเต็มหมดนะไง เต็มเลยพี่น้องเอ้ยน้ำฮะ สบายดอกเนาะเดียวเนาะเฮาตักนี่เนาะ น้องเป็นผู้ถือเสื้อ
เออจนมันจนมัน
ซอยกัน หลังจากล้างถ้วยแล้วพี่น้อง
มาหาเอ็ดตำมี่เนาะพี่น้อง ตำมาม่านั่นแหละ
อวยหน้ามาดู <laughs> สี่หกหกในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อนร้านเช้าของแม่นางใหญ่เพิ่น
กระเทียมนะกระเบิดทันนี้นะบ่ ตวง ตวง
โอ้เพิ่นสิลวกหมี่เด้อจ้าพี่น้องตำแจ่วเฮ็ดอ่าตำหมี่
ดูอันหนึ่ง
นี่ มีก็ได้ต้มเจียมหอยแล้วพี่น้องเลย
สิลงมือตำนะพี่น้องเอ้ย
อืม ปลาจ้ะ
แต่ก็แซ่บนางใหญ่เอ้ย
กินเลย
ซีมเด้อพี่น้อง ไปเลยลูก
แซ่บปะ เผ็ดปะ เผ็ดด้วยมี
ซีมอีกบ่จะค้ำบ่
บ่เผ็ดปะกินน้ำ
น้องมุกก็สิซีมน้ำเพิ่นว่า
ไม่เผ็ด นั่งไงเนี่ยก็ไม่เผ็ดเจ้าเผ็ดเราอะเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่
อ่าน้องมุกเพิ่นเก่งได้เพิ่นว่า ลุยเลยพี่น้องบ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่อันบ่วงเด้อ
โอ้โห เส้นยาวแท้
อ้าเส้นยาวแท้น้องมุกเว้า
อ่าพี่น้อง
คือแม่นางยาวเพิ่นว่าเนาะถ้าไผบ่ได้ยืนในจุดที่ว่าบ่มีหยังล่ะสิบ่เข้าใจเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าในความเป็นอยู่ของน้องเดียวเนาะ
ต้องใช้ขานะ
บางคนสิว่ากลัวฮอดนิยายน้ำเน่าหั้นแหละพี่น้อง
เออนะ เขาแพงด้วยนี่ อ่างมุก
ก็สิมีหลายคนเข้าใจและก็ บ่มีมีหลายคนบ่เข้าใจเนาะเกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ของเราเพราะว่า
นี่ อ้าวน้องเดี่ยว อ้าว
ยังเป็นเด็กน้อย แถมแม่เราก็สติบ่ดีนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย แต่ชีวิตการเป็นอยู่การกินการอยู่มันก็สิขาดเขินแหน่เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถ้ามีคนที่เข้ามาเอาใจใส่เล็กน้อยก็สิติดคือจั่งซี้แหละพี่น้อง
เฮ้ ย
คือกันกับเราติดแม่คือกันกับเราติดนางใหญ่นี่เนาะ เห็นนางใหญ่มาแล้วก็สิแล่นมารับโลด เกลี้ยงกระแสเนาะพี่น้องเนาะ
เผ็ดด้วย
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บบ่
ฝีมือไอ้นางสิยาเออแซ่บแล้ว
อืมแบบนั้นนึง
เผ็ดน้อยหนึ่งน้องบอกว่าเผ็ดน้อยหนึ่ง บ่มีผักมีหญ้าเลยพี่น้องเอ้ยกินแต่ตำหมี่ร้อนๆ
เนาะ
เริ่มเอาหูหลังแล้วนึง
สองพัน แต่ สองพัน
คลิปนี้นางใหญ่ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
ก็ ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ครอบครัวสาวภูไทยในเด้อจ้า
โคกดใส่ในเลยจ้า
ลาไปก่อนเด้อจ้า
บายบายบายดิ
ขอมกขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งขอมกขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าพี่น้องครอบครัว
บายได้ไหม บาย
สาวภูไทย ผู้ใดฮักน้องเดียวก็ติดตามในคลิปต่อๆไปเด้อจ้าพี่น้อง
บายอี บาย บาย
บ๊ายบาย
บาย